ก็วันนี้ที่เรากลับมาพบกันอีก เจอกับหน้าจอว่างเปล่าแบบนี้นะคะ ก็คงแน่นอนจะเป็นในส่วนของรีวิว เว็บสั่งซื้อหนังสือและสั่งซื้อไพ่ออนไลน์กันนะคะ ไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลออนไลน์ วันนี้ถึงคิวของคิโนะ นะคะ คิโนะคุนิยะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แน่นอนเข้าในหน้าแบบนี้นะคะ Google ก่อนไหม หรือว่าไม่ต้อง Google ก็ได้พิมพ์จากหน้าแอด พิมพ์จากในช่องนี้กรอบนี้ได้เลย คิโนนะคะ K I N O K U N I ใช่ป่ะ คิโนคุนิยะ Y A อ่า เป็นคำสั้นๆ เขาเรียกอะไรนะ เป็นแต่ละพยางค์เนี่ยจะสั้นๆ ง่ายๆนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่ะ เติมอีกนิดนึง เพื่อไม่ให้ลืมประเทศ เป็น Thailand นะคะ คิโนคุนิยะ Thailand นะคะ อ่ะ เราเข้ามาในหน้านี้ค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ นี่มาเพียบ มาเพียบเลยนะครับผม อ่ะ เราเข้ามาถึงหน้าตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะเห็นเรากดเข้ามาแล้วนะคะ กับ kinokuniya นะคะ อันนี้เขาก็จะมีอะไรเนี่ย โฆษณา อ่า แฟลชขึ้นมาเป็นโปรโมชั่นด้านขวาล่างนี้นะคะ เห็นไหม เขาจะเขียนว่า enjoy สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะลดให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ West to rewind คืออะไรวะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้เนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โอ้โห ยี่สิบสอง ตุลา ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลานะคะ จะลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขไหมเนี่ย เอ่อ แล้วก็ถ้าสำหรับสมาชิกก็มีส่วนลดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าต่างโปรโมชั่น <laughs> ต้องบอกว่าหน้าต่างโปรโมชั่น ดูอันนี้ก่อนเลยนะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างช่วงที่เพื่อนๆเข้ามาดูกันนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ซื้อครบ หนึ่งพัน ส่งฟรี นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นโฆษณาหนังสือ อ่ะ โฆษณาหนังสือไม่เอา เราจะพุ่งประเด็นไปที่ไพ่นะคะ ไพ่ทาโร่และออราเคิล ถ้าเพื่อนๆมีชื่อหนังสือหรือชื่อไพ่ที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ พิมพ์ไปได้เลยนะคะ พิมพ์ที่ไหนหรอ นี่พิมพ์ช่องนี้เลยค่ะ พิมพ์ช่องกรอบที่เป็นกรอบตรงนี้นะคะ พิมพ์เข้าไป สมมุติว่าเราอยากได้ชุดที่เป็นอะไรดีนะ Teen นะ วันก่อนมีคนถามว่าหาเรื่อง Teen Angel ใช่ไหมคะ โอ้ย นี่ Teen Angel เรานะมีปัญหาการเขียนคำว่า Angel มากๆเลย A N G E L นะคะ เราจะชอบเขียนเป็น A N G L E ทุกทีเลย A N G E L ค่ะ Teen Angel นะคะ Teen Angel เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆกด เครื่องหมาย เขาเรียกอะไรนะ ไอตัวรูปแว่นขยายนะคะ ได้เลย หรือจะกด Enter เลยก็ได้นะคะ ฟรึม เรากดเรียบร้อย เอ๊ะ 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 เรากดไปแล้วนะ ระหว่างรอเราจะวิ่งมาดูข้างล่างกันก่อน ว้าว มีการ์ตูนด้วย นี่ เห็นไหม โอ้ นี่อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ Teen Angel โอเค <laughs> เมื่อเราไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเขาคือ Teen Angel Oracle Cards นะคะ เราจะได้อะไรที่แตกต่างมากๆ แปลก มีหนังส่งหนังสือเขาเก็บมาหมดเลยค่ะ เขาจะ search เขาจะไปค้นหาตัวที่เป็น เป็น Teen Angel นะคะ ที่อยู่ในหนังสือในอะไรก็แล้วแต่ของเขา เขาจะเอามาหมดเลยเห็นไหมเนี่ย คำว่า Teen ก็เอามาเห็นไหม Spiritual Teen นะคะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการอยากได้นี่คือเล่มนี้ เออ คือสำรับนี้ชุดนี้นะคะ Teen Angel อ๋อ เขาเขียนติดกัน อ๋อ I got it โอเค ไหนดูสิ นี่นี่นี่ เราจะได้ส่วนลดนะ Net Netherlands ป่ะเนี่ย Net ยี่สิบหก June July <laughs> J U L นะ โอเค อ่า เราจำโค้ดอันนี้ไว้นะเพื่อนๆ นี่นี่นี่เรา copy ไปก่อน อ่ะ copy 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 ฟึ้ม อ่า เรา copy เสร็จปั๊บ มาดูค่ะ Teen Angel นี่นี่ตัวที่เราอยากได้เลย เราก็ดูจากหน้าตาก่อนว่ากล่องนี้ใช่ไหมที่เราเคยเห็น ใช่ ถูกต้อง เราเคยเห็นกล่องนี้แล้วเราอยากได้กล่องนี้ สิ่งที่ตามจากนั้นเราดูตรงนี้ค่ะ ชื่อหนังสือ ชื่อไพ่เขานะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ชื่อไพ่ แล้วก็เขาก็จะระบุว่า อันนี้เป็นชื่อไพ่เนาะ อันนี้ระบุในส่วนของเป็นสินค้าประเภทไหนนะคะ ถ้า Mix Media เนี่ยใช้ได้นะคะ คือจะเป็นกล่องใหญ่ แล้วก็จะมีทั้งไพ่ทั้งตัวคู่มือนะคะ แล้วก็ใช่แบบไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปดู กล่องใหญ่ในที่นี้หมายถึง คือเขาไม่ได้เป็นแบบ booklet เล็กๆ อย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่นะคะอ่าฮะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์วัง ไม่จำเป็นต้องเป็นใหญ่เวอร์วังนะ คือใหญ่กลางๆ ก็ ก็ถือว่าอยู่ใน Mix Media ได้นะคะ คือมีทั้งไพ่และหนังสืออยู่ในตัวเดียวกัน ในกล่องเดียวกันนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นชื่อ เนี่ย by ใครใช่ไหม ก็จะเป็นชื่อผู้แต่งนะคะ by Rita นะคะ โอเค แล้วก็ล่างนี้มาก็จะใส่ดาว อันเนี้ยจะเห็นว่ายังไม่มีดาวเลย เราไม่รู้ว่า คือเขาอาจจะเพิ่งทำหรือเปล่าไม่รู้เนาะ คนก็ยังไม่ค่อยรีวิวของเขา หมายถึงว่าของเว็บอะนะ เขาอาจจะเพิ่งเริ่มในส่วนของที่เป็นตัวดาวหรือเปล่าเนาะ เลยยังไม่มีคนมาให้ดาวรีวิวตรงนี้ ทีนี้ล่างลงมาก็จะเป็นตัวราคานะคะ ราคาอันบนคือราคาที่ซื้อผ่านออนไลน์ และราคาอันล่างเนี่ยค่ะจะเป็นราคาของสมาชิกนะคะ สามารถ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆเป็นสมาชิกเพื่อนๆก็ดูตัวล่างนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่ราคาก็จะเป็นตัวบนนี้นะคะ อืม ทีนี้กด details กันดีกว่า เราอยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไร นี่มา เห็นไหม ถ้าเป็นสมาชิกเขาจะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่ แล้วก็ อ่าฮะ จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของตั้งแต่เดือน อืม เดือนตุลาเนี่ยนะคะ เดือนกรกฎานะคะ โอเค ปิดไปก่อนนะจ๊ะ ทีนี้เราก็มาดูอันนี้ค่ะ นี่เขาก็จะให้รายละเอียดนะคะ อ้าว <laughs> เพื่อนๆเห็นอะไรไหม <laughs> อ่ะ ไล่ดูมา อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยจะเหมือนด้านหน้าหมดเลย เมื่อกี้ที่ก่อนที่เราจะคลิกเข้ามานะคะ มาดูอันนี้ quantity อ่ะ เราอยากได้ได้กี่ชุดเราก็คลิกเข้าไป แต่ประเด็นคืออันนี้ค่ะ สีเทาเนี่ย ตัวสีเทาเนี่ยมันดันขึ้นว่ามันไม่มีของ จบข่าวเลยจ้า ไม่มีของนะจ๊ะ จบเลยอ่ะ เออ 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 เราอยากได้อ่ะ อ้าว ตัวนี้มี อ้าว แล้วคนละอันกันเหรอ อ่า โอเค อันเมื่อกี้คือชุดใหญ่ แต่อันเนี้ย นี่นี่นี่ เพื่อนๆดูอันนี้ เพื่อนๆเห็นไหม เขาจะเขียน box นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกล่องขนาดแบบย่อมลงมานะคะ แล้วก็จะมีการ์ดของไพ่ของเขานะคะ อ่า เอาแก้ขัดไปก่อนเนาะเพื่อนๆนะ เอาตัวนี้ไปแล้วกันเนาะ ดีไหม อ่ะ งั้นเราก็ดูรายละเอียดก่อนนะคะ เขาบอกว่ามันมีอยู่ในสต็อกนี่ อยู่ที่ไหน บางทีเขาก็เขียนว่า Emporium อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะบอกว่าอยู่ที่ที่เก็บสินค้าของเขา center ของเขานะคะ แล้วก็จะส่งออกได้เมื่อไหร่ เขาบอกว่าเนี่ยประมาณ สามถึงห้า working days หรือ สามถึงห้า วันทำการนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาดู อ่า เราก็ add ใส่ตะกร้าไปเลย หรือ อุ๊ย ลังเล ลังเล ขอเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ ก็กดรูปหัวใจนี้ได้เลยนะคะ โอเค ถัดจากนั้นเป็นอะไรล่ะ กดใส่ตะกร้าก่อนนะ เดี๋ยวหมด <laughs> เดี๋ยวหมด โห ขายดีมาก ช่วงเนี้ยจะบอกว่าเป็นเทศกาลไพ่หรือยังไงก็ไม่รู้ คือคนแห่ซื้อไพ่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆแบบ อืม สนใจแต่มันหาไม่เจออะ ยังไงทักมาถามกันได้นะ คือจะพยายามลองหาให้ว่ามันยังมีอยู่ไหม แล้วก็จะชี้เป้าให้ละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราสั่งให้เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่าขึ้นมาว่าแบบโอ๊ยขายแพง โอ๊ยนู่นนี่นั่น คือไม่อยากติดประเด็นตรงนี้เอาจริงๆแล้วอะ เออ กลัวมากๆ คือ คือเสีย จะบอกว่าอะไรดี เสียความรู้สึกเนาะ เออ พูดอย่างว่าดีกว่า บางทีเราซื้อมาเนี่ยราคาสูงมากอะ แต่พอเราบอกราคาไปเสร็จปุ๊บ <laughs> สิ่งที่เราเจอคือเรากลัวว่าเขาจะคิดว่าเราแบบโกงราคาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอะ กล้ารับประกันว่าไม่มีการโกงราคานะคะ คือซื้อมาเนี่ยมันก็ต้องมีแบบค่าจัดส่งค่าอะไรอย่างงี้เนาะ ค่าจัดส่งไปถึงจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมี อ่าฮะ ก็ ก็โดนไป ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่า โอ้ ไม่เอาดีกว่านะคะ โอเค สำหรับอันนี้สิ่งที่จะต้องไปต่อก็คืออันไหน อ่า จำกันได้หรือยัง <laughs> อันบนเขาบอกว่า continue shopping คือไปดูสินค้าอื่นๆต่อ หรืออันสีทึบๆเนี่ย สี สีครามดีกว่าเนาะ เขาเรียกอะไร สีน้ำเงินสีครามเนี่ย เขาก็จะเป็นสีประจำของทางคีโนะเนี่ยนะคะ เราก็กดอันนี้ ถ้าเราอยากต้องการไปจ่ายเงินเลย ไปดูที่ในตะกร้าว่ามันมีอะไรอยู่ในตะกร้าเราบ้างนะคะ ทีนี้เราก็อยากจะไปดูว่าตัวอื่นๆมีอย่างอื่นอีกไหมนะคะ ที่น่าสนใจ เราก็กด continue ไปนะคะ ก็มาดูเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ นี่ให้ดูอันนี้ก่อนเนาะ ก่อนจะไปถึงข้างล่าง เราอยากให้ดูตัวนี้ เขาจะมีบอกว่า in stock in stock นะคะ ว่าสต็อกอยู่ เอ่อ มีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ มีสินค้าเขาจะขึ้น in stock ให้ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีสินค้า มันจะขึ้นเป็นตัวสีเทานะ ถ้าเราจำไม่ผิด สีเทา แล้วตัวเนี้ยมันก็จะขึ้นเป็นสีเทาเลยนะคะ มันก็จะเป็นปุ่มที่กดสั่งใส่ตะกร้าไม่ได้นะคะ โอเค ถัดจากนั้นเนี่ย เพื่อนๆถามว่าข้างบนคืออะไร อ๋อ อันนี้นี่นี่นี่ เขาบอกว่าเขาจะจัดส่งให้ฟรี ถ้าเกิดออเดอร์นั้นน่ะ เกินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาจะส่งฟรีค่ะ อ่า ทีนี้เรามาเลื่อนดูตรงนี้ดีกว่า เราอยากรู้ว่าสต็อกเขาอะมีของไหมนะคะ เขาบอกว่ามันมี in stock in stock เนี่ย ที่ไหนบ้างล่ะ อ่า เราก็กดลูกศรเลื่อนลงมาดูนี่ ข้างล่างนี่ค่ะ เขาบอกว่ามีที่ไหนเนี่ย อันที่หนึ่ง สยามพารากอน อันที่สอง เอ็มควอเทีย อันที่สาม Bangkok Store ก็คือที่คลังสินค้าของเขาอะค่ะ เขาบอกว่าถ้าเธอไปสยามพารากอนนะจ๊ะ ไม่มีแล้วจ้ะ นี่เห็นไหม not available มันหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าไป เอ็มควอเทีย นะคะ อ่า ยังคงเหลืออยู่ เห็นไหม แต่ถ้าเพื่อนๆไปที่คลังสินค้าเช่นกันค่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้ available อยู่เลยนะคะ โอเค ก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปที่เอ่อร้านหน้าร้านได้นะคะ เพราะว่าบางคนแบบไม่อยากให้จัดส่ง ไม่อยากเสียค่าจัดส่งเนาะ ก็ ก็ ก็เดินทางไปนะคะ ไม่อยากเสียค่าจัดส่งแต่เดินทางไป อ้าว แต่ว่าก็ได้ของเลยไง ก็จะอุ่นใจหน่อยว่ามีของ ได้เห็นของเลยนะคะ โอเค ก็อันนี้นะคะ สามารถที่จะสั่งได้นะคะ ก็ไปดูได้ที่ทั้ง จริงๆก็แนะนำไป M M Quartier ถ้าเกิดว่าอยากได้เลยนะคะ โอเค ถัดจากนั้นเป็นอะไร อ่า เราไปดูกันต่อ มีด้านล่างเนี่ยค่ะ เขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเธอเลือกซื้ออันเนี้ยนะ สิ่งที่เขาจะแนะนำ เขาบอกว่า เฮ้ย เธออาจจะชอบอันพวกนี้ด้วยนี่ you may also like นะคะ คือคุณอาจจะชอบสิ่งเหล่านี้ที่เขาแนะนำเข้ามาให้ เขาก็จะจับให้ตรงกับความสนใจของเพื่อน เพื่อนๆ สนใจ สมมุติว่าเพื่อนๆสนใจเรื่องของ Angel ใช่ป่ะ เนี่ย มาเลย Angel ทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย Archangel Animal เนี่ยนะ เนี่ย เนี่ย ก็จะมาเยอะเลยนะคะ ที่เราก็กดลูกศรเลื่อนไปดูอย่างนี้ได้นะคะ เห็นไหม จะมีมาให้เลือก อ่า สมมุติว่าเพื่อนๆสนใจอันนี้อีกอันหนึ่ง Universal Love นะคะ อ่า ไปสิ ไม่ไป กดแล้วมันไม่ยอมไปอ่ะ เออเอิม เออเอิม เออเออไม่ยอมไปอ่ะ อ่ะ มาละ Universal Love นะคะ นี่นี่ตัวนี้นะคะ โอ้ มาให้ดูหมดเลยเนี่ย English book คืออะไรเนี่ย อ่ะ สมมุติว่าเราสนใจอันนี้เรากดเข้าไปดู นะคะ กดเข้าไปดูนี่ กดแล้วนะ เมื่อกี้กดไปแล้ว <laughs> กดที่หน้าภาพไปเรียบร้อยแล้ว แต่มันยังไม่มาไง เราก็เลื่อนมาดูอันอื่นกันก่อน อ่า มาละ โอ้โห not available อีกแล้ว เห็นปะ บอกแล้วว่าช่วงเนี้ย เป็นฤดูกาลไพ่มากๆเลยอะ คือแบบ เฮ้อ คือเพื่อนๆแบบอยากได้ คือ คือถ้าสมมุติแบบปิ๊งแล้วปุ๊บเนี่ย คือรีบตัดสินใจนะ รู้สึกแบบช่วงนี้เป็นเทศกาลไพ่กันมากๆเลยนะคะ คือไปนี่เชลฟ์นี่แบบ เออ อันไหนที่น่าสนใจก็หายหมดไปแล้วอะไรเงี้ย ไม่ ไม่เหลือแล้วอะ เออ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะ โอเค ทีนี้ อันนี้ไม่มีแล้วทำไงดีอะ ทำไง ทำไง เอายังไง ไม่เอาแล้วเนาะ เอาปะ Shamanic เนี่ย ตัวนี้ไหม ตัวนี้ อ่า ตัวนี้มีอยู่ ยังมีอยู่ แต่ไม่รู้หน้าตาเขาเป็นยังไงเนาะ หน้าตาเป็นไงก็ลองไป search ดู แล้วก็ถ้าสนใจก็กดใส่ตะกร้า ตะกร้าเลย <laughs> ใส่ตะกร้าเลยนะคะ นี่เขามีเรียงลำดับให้ด้วยนะว่าเป็น best seller อยู่ด้านนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนี่เข้ามาดูอันนี้เลย นี่นี่นี่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยว้าวมาก เราเห็นของจริง เราเห็นกล่องจริงเขาสวยงามมาก คือเป็นทองและสีดำ มันสวยมากๆ มันสวยมาก แต่ราคามันก็เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ผ่านมันไปก่อนเนาะ <laughs> ผ่านมันไปก่อน เพราะมันสูงมากๆเลยราคามันน่ะ รับไม่ไหวจริงๆ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้เราลองกดอันนี้เข้ามาค่ะ The Secret Language of Relationships นะคะ เป็นเรื่องของภาษาความสัมพันธ์ คือคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ relationship มิตรภาพ มิตร เขาเรียกอะไร ความสัมพันธ์ เออ ความสัมพันธ์ relation ระหว่างแบบ เอ่อ การแต่งงาน ในเรื่องของการแต่งงาน เรื่องของโรแมนติก เรื่องของการสัมพันธภาพแบบมิตรภาพอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจ เรื่องของความสัมพันธ์ทางธุรกิจ เรื่องของครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน พอดีสนใจชื่อเรื่องเขา เขาเลยกดเข้ามา แต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่เราเห็นคือเขาไม่ได้เป็นไพ่เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นข้างหลังนี้เขาเขียน paperback อย่าลืมนะ ยังไงต้องดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวซื้อผิดเนี่ย เราจะได้หนังสือมาแทนไพ่นะ เออ ก็ดูอันนี้นิดนึง ถ้าเป็น paper ปุ๊บ มันคือหนังสือค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไพ่เขาจะเขียนคำว่า cards นะคะ C A R D S นะคะ cards นะคะ อ่า ตัวนี้ไม่มี โชคดีไปที่ไม่มี คุณโดรีนค่ะ ไม่ต้องถาม ไม่มีชัวร์ๆ ลองกดไปดูก็ได้ เล่นๆ เล่นๆ กดไปเล่นๆ ห้าสี่เก้า นี่นี่เห็นปะ หมดเกลี้ยงสต็อก นี่ ถามว่าที่ไหนมีไหม อ่ะ ลองกดดูสิ out of stock ค่ะ นี่ ไม่มีเลย ขึ้นมาทั้งหมดเลยก็ไม่มีนะคะ ตอนนี้อะไรก็ไม่มีแล้วนะคะ ของคุณโดรีนเนี่ย เกลี้ยง เกลี้ยง ลองเล่นๆนะ ลองดูเล่นๆกัน เอาชุดไหนเดียนี่เราชอบชุดนี้ เราเห็นชุดนี้สวย หมดอีกแล้วเห็นปะ เฮ้ย เฮ้ย เราอยากได้อันนี้ Saint and Angel หมด เพื่อนๆบอกเสียเวลา เออ จริงๆแล้วดูคุณโดเรนหมดเลยนะ อืม ใครอยากจะเล่นสนุกสนุกนะ สนุกสนุก ลองตามหาไพ่ของคุณโดรีนดูก็ได้ ราคากระโดดแบบน่ากลัวมาก นะคะ แต่ถ้าใครมีเนี่ยนะ ก็เก็บไว้ดีๆ <laughs> เก็บไว้ดีๆ เออ คือมันแบบ พลังดีมากๆ พลังเขาดีมากๆ ไพ่เขา อืม ถ้าใครมีสักชุดหนึ่งนะ ลองใช้ดู แต่ถ้าปลดชื่อคุณโดเรนออกเป็นคุณแรดเล่นะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใกล้เคียงกัน อ่านง่าย พลังงานดีมาก เหมือนกันค่ะ อืม ใช้ได้เลย โอเค ทีนี้ อ่ะ มาถึงในเรื่องของการจ่ายเงินกันบ้าง เลื่อนขึ้นมาบนสุดเลยค่ะ มาด้านขวา จะเห็นตะกร้าอยู่เนาะ นี่ cart C A R T นะคะ C A R T cards ตัวนี้นะคะ เราก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกัน ก่อนอื่นเนี่ย ดูซิ ไม่ใช่อะไร เราจะหาไอ้นี่ เราอยากได้ส่วนลด เออ นี่ แต่ว่าตัวนี้ก็จะใช้บัตรส่วนลดด้วยนะคะ ก็จะสามารถใช้บัตรส่วนลดลดได้อีกมั้ง ลดได้นะคะ ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าทีนี้ถ้าเราเป็นสมาชิกใหม่ไม่รู้เขาจะมีส่วนลดอะไรให้อีกหรือเปล่านะคะ อ่า แต่ตอนนี้เราเป็นช่วงเทศกาลนี้เราจะลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็กดมาที่ cart นี้นะคะ view cart อ่า มี cart ออกมาตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกดในส่วนของชำระเงิน อ่ะ ชำระเงิน apply card ก่อน เมื่อกี้เรา copy มาแล้วนะ เราก็ paste แปะลงไปนะคะ copy คัดลอกเสร็จแปะลงไป apply นะคะ กด apply apply ปุ่มข้างหลังเนี้ยนะคะ อ่า เขาก็จะขึ้นมาให้เลย เห็นไหมว่าเรา เขาได้ให้ส่วนลดเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ off จะ มันจะไปโชว์ตอนที่เรากด check out ไปแล้วนะคะ อืม ป่ะ เดี๋ยวเราไปดู กด check out ปั๊บ สมมุติเราตรวจแล้วนะ เราเอาแค่อันนี้แหละนะคะ พิมพ์เมื่อปี สองพันสิบเก้า สองพัน ไปดิ ทำไมมันนิ่งอ่ะ เนี่ย กดแล้วไม่ไป อ่ะ มาแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ เขาก็จะให้เราใส่ username password ตรงนี้ลงไปนะคะ ที่ถ้าเราเป็นสมาชิกแล้วเรากรอกช่องแรกเลยค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่เป็นสมาชิกเราเป็น customer ใหม่ เป็นลูกค้าใหม่เนี่ย ก็คือตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาเราอยากจะเป็นแค่ guest เข้ามาหรือเป็นแบบผ่านเข้ามาแล้วก็มาซื้ออะ ไม่ต้องสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ สมมุติว่าเราไม่ได้สมัครสมาชิกกับเขา เราก็กดช่องนี้เลยนะคะ เขาก็ให้พิมพ์อีกทีนึง ให้ยืน ให้มั่นใจว่าเธอจะสั่งผ่านทางอีเมล address อันนี้จริงๆ อีเมลถูกต้องนะ เขาก็จะให้ส่งอันนี้นะคะ เสร็จแล้วเรา check out ค่ะ พอเราพิมพ์ชื่ออีเมลเราเสร็จเรียบร้อย ตรวจสอบความเรียบร้อยเนาะ เราก็กด check out ไปเลย โอ้โห นี่จ้ะ เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลสำหรับการจัดส่งนะคะ อ่า ใส่ไปเลย อะไรล่ะ นะคะ ก็จะใส่ไป อันนี้เรามั่ว เรามั่ว แล้วก็ City นะคะ ก็เป็น เป็นอะไร City เราต้องใส่อะไร Bangkok ป่ะ เราใส่ Bangkok นะคะ เพื่อนๆพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ พิมพ์ภาษาไทยได้ อ่ะ แล้วก็ใส่รหัสสมมุติว่าอันนี้เนาะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ จำเบอร์ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ จำเบอร์ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ศูนย์แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด ครบปะเนี่ย ไม่รู้อะ เกิน สองสามสี่ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ใส่แล้วเราบอกว่าเราอยากจะไปรับที่ไหนก็ได้นะ สมมุติเราไม่ต้องให้เขาจัดส่งใช่ปะ เราบอกว่า ไม่เอา ฉันไม่ต้องให้เธอจัดส่ง อ่า มีอีกวิธีนึง ลืมไป เวลาเราจัดส่งอะค่ะ สมมุติเราไม่อยากเสียค่าจัดส่งใช่ปะ เราสามารถไปรับที่สาขาเขาได้เหมือนกันค่ะ เลือกได้เลยเนี่ย จะไปรับที่สยามพารากอน เอ็มควอเทีย หรือว่าอิเซตันก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้ ตรึงตรึงนะคะ เขาก็บอกว่าสามารถที่จะให้เราไปรับได้ตามชอบ เราก็บอกว่าเราสะดวก สมมุติเราสะดวกที่สยามพารากอนนะ เอ๊ะ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่นะ สินค้าเธออยู่ที่ เอ็มควอเทีย เราก็บอกโอเค งั้นเราตามไปที่ เอ็มควอเทีย ก็ได้ แต่จริงๆเลือกสาขาไหนก็ได้นะ เขาจะส่งไปให้ เขา เขาส่งต่อถึงกันได้อยู่แล้วนะคะ อืม อันนั้นเราไม่ต้องกังวล ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเรานะคะ <laughs> เราก็จะเลือกนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปกด next นะ สมมุติเพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่า อันนี้ อันนี้อาจจะต้องใส่ข้อมูลด้วยเนาะ เดี๋ยวเราลองก่อน ถ้าสมมุติเราไม่ใส่ใช่ปะ มาเราเลื่อนมาข้างล่างค่ะ มาที่ next เนี่ยค่ะ อ่า เขาไม่ยอมค่ะ เขาบอกว่าคุณต้องใส่ข้อมูลก่อนนะจ๊ะ อ่า เราก็ใส่ เขาก็จะงงนิดนึง สมมุติเวลาเราไปรับใช่ปะ เขาก็คือบอกว่า แกคือใคร แกคือใคร นี่ เราก็บอกเราชื่อนี้ สมมตินะ สมมติ สมมติ อันนี้สมมติ เพื่อนๆไม่ต้องจำอันนี้เลย <laughs> คือเราสมมติทั้งหมดเลยอะ เออ เขาจะยอมไหมอะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ไม่ต้องทำเลียนแบบแล้วนะ เอาข้อมูลที่แท้จริงใส่ลงไปนะ เดี๋ยวของมันหาย อ่า แล้วสมมติให้นะคะ เราสมมุติเป็น อืม อ่ะ สมมุตินะคะ โอเค ทีนี้หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราเช็คข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เรากด next ได้เลยค่ะ อ่า โอเค พอกด next เสร็จปุ๊บ เข้ามาในหน้านี้เนี่ย ต้องบอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ คือ Kino เนี่ย คือเว็บเขาอะจะค่อนข้างแบบยิบย่อยนิดนึง เพื่อนๆอาจอย่าเพิ่งเบื่อนะ เว็บนี้จะค่อนข้างยิบย่อยนะคะ ก็อันนี้พอเราเข้ามาถึงปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร เอ่อ เขาถามเราว่า gift wrapping คุณจะ คุณจะให้ห่อของขวัญไหม บางคนเขาซื้อเป็นของฝากไง เขาอยากได้เป็นแบบซื้อหนังสือให้เป็นของขวัญกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้ห่อของขวัญให้ก็ได้นะ เออ นะคะ แล้วก็ เอ่อ เราอยากซื้อของขวัญให้ตัวเองได้ไหม อย่าเลยเปลืองทรัพยากรธรรมชาตินะ อย่าไปเปลืองกระดาษเขาเลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าไม่ได้จำเป็นก็ไม่เป็นไรก็บอกเขาว่า no gift wrap นะคะ ก็คือช่องแรกนี้ไม่ต้องให้เขาห่อให้นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะให้ห่อเป็นของขวัญก็ wrap this wrap the item in this order นะคะ นี่เขาบอกให้ wrap อันนี้ แต่ถ้า wrap อันนี้แล้วกดไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นว่า เอ่อ เดี๋ยวมันจะมี ถ้าสมมติมันมีหลายอันนะคะ หลายกล่อง หลาย หลายไอเทมที่เราเลือก หรือหลายชิ้นสินค้าที่เราเลือกอะค่ะ เขาก็จะให้เราแบบ เอ่อ เรียกว่า โอเคค่ะ ก็หลังจากที่ เอ่อ อันเนี้ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะห่อชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแต่นี่เราสั่งแค่ชิ้นเดียวอะเนาะ เราก็ อ่า แต่ว่าเราเลือกแบบนี้ เราเลือกบอกว่าไม่ต้องห่อให้เรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดู ปึ๊บ เช็คอีกทีหนึ่ง ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ กดสั่ง next ได้เลย next ไปเสร็จปั๊บ นี่ เจอหน้าเหมือนเดิมเลย ให้จ่ายตังค์แล้วค่ะ ทีนี้จะจ่ายแบบบัตรเครดิต โอ้ อ๋อ อ๋อ <laughs> มีวิธีการคือบัตรเครดิตนะคะ เราก็กดเลือกบัตรเครดิตใส่เลขที่บัตร ป๊าบลาบลาบไป เราก็ใส่เลขที่บัตรเราไปนะคะ อ่า แล้วก็วันหมดอายุ เอ่อ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ เดือนน่ะ เดือนที่หมดอายุนะคะ แล้วก็สมมุติ สมมุติ แน่ แล้วก็ใส่เลขที่ เอ่อ สามตัว สามตัวหลังบัตรอะค่ะ นะคะ ก็ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกด next ไปนะคะ แฮ่ แน่นอน เพราะมันไม่มีอยู่จริงไง นะคะ ก็พอกดอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆก็จะเข้าไปสู่หน้าของใบเสร็จของเขาแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เขาก็จะมีการ confirm กลับมาว่า เอ่อ order number เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะนะคะ แล้วเขาก็จะมีอัปเดตเป็นระยะระยะนะ คือน่ารักมากๆก็คืออัปเดตเป็นระยะระยะว่า โอเค สินค้ามาพร้อมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะให้เราเข้าไปรับได้นะคะ โอเค สำหรับอันนี้เนี่ย น่าจะมีประมาณนี้นะคะ นี่นี่เรายังไปไม่ถึง step สี่ step สี่ ก็คือจะเป็นการ confirm order แล้วว่าเราได้มีการสั่งซื้อ เขาก็จะให้ไปกรอก เอ่อ โอ ที พี โอ ที พี จะมี โอ ที พี ส่งมาให้ เอ่อ ตามเบอร์ของบัตรเครดิตของเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ชำระเหมือนปกติเลย เหมือนเวลาเราซื้อของออนไลน์เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยเนอะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปกรอกใส่ข้อมูลของบัตรเครดิตเพื่อจะชำระนะคะ อย่าลืมนะก่อนอันดับแรกเลยสิ่งที่จะต้องดู <laughs> คือดูโค้ด <laughs> เราจะไม่ยอมเสียเปรียบ <laughs> ไม่ใช่ เราจะไม่ยอม เอ่อ จ่ายแพงๆเนาะ เราก็จะดูโค้ดกันก่อนค่ะ จะมีโค้ดส่วนลด เขาจะมีมาให้เป็นระยะระยะเรื่อยๆ เพื่อนๆต้องคอยติดตาม ติดตามดีๆ มันจะมีโค้ดส่วนลด อืม แล้วได้โค้ดส่วนลดแล้วสบายใจ <laughs> สบายใจ เออ ราคามันจะได้ไม่สูงนะคะ แล้วก็ในส่วนของเว็บนี้เนี่ยจะค่อนข้างยิบย่อยนิดนึง แต่ถามว่า ก็ราคาเขาจะน่าจะน้อยกว่า น้อย ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่ เออ ไม่ใช่ทุกชุดนะ ส่วนใหญ่แล้วราคาอาจจะ เอ่อ ต่ำกว่าในส่วนของ Asia Books นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าเว็บเนี่ย เราว่ามีสินค้าให้เลือกเยอะ แล้วก็ แล้วก็อะไรเนี่ย คือสินค้าให้เลือกเยอะ แล้วก็ไม่มี out of stock อะค่ะ คือพอ out of stock สิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็จะปลดออกไปจากตัว เอ่อ เขา เขาก็จะขึ้นมาให้นะคะ ไม่ใช่แบบขึ้นเป็นตัวแดงๆ แล้วก็แบบ เออ กดไปเหมือนสั่งซื้อแต่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ นะคะ นี่ๆ อันนี้ที่เราต้องเฝ้าดู เฝ้าดูนะคะ เป็นตัวโค้ดนะคะ แล้วก็ อ่า ถ้าเพื่อนๆบอกว่า เฮ้ย ฉันเห็นราคาส่วนลดของสมาชิกแล้วมันถูกมากๆเลย ก็สามารถสมัครผ่านทางนี้ได้นี่ ช่องทางของ privilege card นะคะ เดี๋ยวค่อย ถ้าเพื่อนๆสนใจ เดี๋ยวค่อยมาตามดูอันนี้กันนะคะ วิธีการสมัครอะไรเงี้ยไม่ยากเลยนะคะ วิธีการสมัคร อ่า แต่ว่าก็จะมีเสียค่าบัตรเนี่ยประมาณ ห้าร้อย มั้ง ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ ก็จะเสียค่าบัตรสมาชิกด้วยนะคะ ต่อปี โอเค ก็สำหรับคลิปของ เอ่อ คิโนะคุนิยะเนี่ยก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดๆไปอยากให้แบบ เอ่อ แนะนำในตัวไหนยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย